มีหลักฐานยืนยันสัมพันธ์ล่าสุดแอฟต่ายเป็นแบบนี้หลังเพจดังทิ้งปริศนาโยงดราม่า หลักฐานยืนยันสัมพันธ์ล่าสุดของแอฟและต่ายชุติมา หลังจากทางเพจดังอย่างเจ๊มอย 108 ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนากลางเฟซบุ๊กเอาไว้ว่า เอาการบ้านอีกไหม หรือจะพักมีเรื่องของวงเล็บอีโมจิรูปแอปเปิลและรูปกระต่าย จนทำให้เป็นปริศนาโยงไปถึงแอฟทักษอรและต่ายชุติมา และก่อนหน้านี้ในสตอรี่อินสตาแกรมของต่ายชุติมาโพสต์รูปภาพแอปเปิลกลางดึกโดนกัดข้างหนึ่ง แต่ภาพที่สะท้อนในกระจกกลับเป็นรูปแอปเปิลที่สวยงามไม่มีรอยโดนกัด พร้อมข้อความในรูป ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าในโลกออนไลน์ที่เห็นไม่ใช่เรื่องจริง ทำเอาชาวเน็ตต่างตีความไปต่างๆนานา ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตที่แคปทันก็เอามาโพสต์ลงพร้อมวิจารณ์กันอย่างมากมายว่านี่คือสิ่งที่เรางงมากค่ะ เห็นด้อมเราแคปทันที 02:24 ค่ะ แต่ลงแล้วลบนะคะ 1 นาทีด้วย พอไปดูความหมายที่แท็กมา โห เข้าใจเลยค่ะว่ารักแม่แอฟค่ะ ความหมายอะไรคะบอกหน่อย ไม่รู้จริงๆ ล่าสุดเข้าไปส่องความสัมพันธ์แอฟทักษอรและต่ายชุติมา หลังเพจดังทิ้งปริศนาโยง งดดราม่าใหญ่ในอินสตาแกรมยังพบว่าแอฟทักษอรและต่ายชุติมายังมีการ follow กันอยู่ทั้งที่มีข่าวลือโยงทั้งคู่ ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตเลิกดราม่าได้แล้วจ้า